เธอมันดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่ว่าส่งมาสะท้อน
ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วมีกระแสความคลางแคลงใจยังอยู่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่เสียใจมาก
ค่ะ
2 วันวันแรกเนี่ยที่แม่เห็นเนี่ยแม่นอนไม่หลับเลย ถึงวันนี้ ก็ยังนอนไม่หลับ แม่อยากบอกว่าน้องไม่ได้เพิ่งร้องเพลงวันนี้น้องร้องเพลงมาตั้งแต่น้อง8 ขวบ แม่เล่า นิดนึงได้ไหม ตอนแรกเลยอ่ะน้องมีคลิปใน YouTube ที่มีคนดูเกือบ3 ล้าน โดยที่น้องเป็นแค่เด็กธรรมดาธรรมดา มีคนทั่วโลกเข้ามา บอกว่าน้องเก่งมาก น้องต้องไปประกวด America's Got Talent น้องต้องไป Britain's Got Talent เด็กคนนี้ต้องไป X Factor มีคนส่ง message เข้ามา personal message มาหาแม่ CNBC ส่งเข้ามา ว่าให้เอาน้องไป audition รายการ Singing Contest ที่อเมริกา มีคนส่งเข้ามา บอกว่าให้น้องไปอยู่บ้านเขาเขาจะส่งน้องเข้า America's Got Talent แต่เราไม่ไปพอมีรายการนี้ปุ๊บน้องมาเลยเพราะเราดู Britain's Got Talent ดู America's Got Talent กันมาตลอด น้องอยากมาที่สุดเลยน้องก็มาเราก็เดินไปสมัครกันเองไม่มีใครเลย แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2007 จนทุกวันนี้คลิปของน้องแม่นั่งดูทุกวัน ดูแล้วก็ภูมิใจ ที่มีคนเข้ามารักน้องมาเชียร์น้อง คิดดูเป็นเวลากี่ปีแล้ว แล้วพอมาถึงวันนี้ทำไม ทำอย่างนี้
ไมร่าไหวไหมลูก
ไม่ต้องมาพูด โอเคนะ
ขอได้ค่ะ
น้องต้องทำอะไรผิดหรอ
ไมร่าพอจะพูดได้ไหมคะ
มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆไหม
ค่ะ
หนูรู้สึกยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรบ้างว่า
ครับน้องไมร่า
ขอด้วยค่ะ อืม
ขอบคุณคนที่แบบ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูตลอดนะคะ หนูรักทุกคนที่แบบช่วยหนูตลอดมากๆค่ะขอบคุณ มากๆที่ให้กำลังใจหนูตลอดแล้วก็ช่วยบทแล้วก็ทำให้หนูเข้มแข็งด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
มันจะเป็นกำลังใจให้หนูยังไงได้บ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกำลังใจให้แบบสู้ต่อไปอะค่ะ ไม่ว่าจะแบบมีใครว่ายังไงก็แบบอดทนหน่อยอะค่ะ
หนูให้กำลังใจกันยังไงบ้างกับคุณแม่ค่ะ
ก็บอกแม่ว่าไม่เป็นไรค่ะว่าเข้มแข็งไว้อะค่ะ
อยากจะให้พูดบอกกับทุกคนเลยว่าหนูเป็นเด็กเล็กๆคนนึงอยากจะ ทำตามความฝันยังไงบ้าง
ค่ะหนูก็ ทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ หนูก็จะทำในสิ่งที่หนูรักต่อไปอะค่ะก็คือ การร้องเพลงอะค่ะแล้วก็หนูก็หวังว่าทุกคนก็จะให้กำลังใจหนูต่อไปอะค่ะ
โอเคนะโอเคไหมคะ
แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้นเธอมันดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเพียงเธอกับแสง แม้ไม่มีเสียง แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ให้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด